มาค่ะรับรถ Rocco คันนี้นะบอกเลย FC อย่างที่บอกนะรถคันนี้มีแต่คนแบบอยากตำทั้งนั้นเลยเป็นรถยอดนิยมมาอยู่กับพี่แล้วเนี่ยนี่พี่นี่เลยอ่าต้อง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 ถามต้องคุยก่อนเลย
อ๋อ ค่ะ
ออกรถยากไหมจริงๆอ่า
<chuckles> ก็นิดหนึ่งค่ะ
อ่าถามว่าคำว่านิดนึงคือติดเรื่องการตรวจสอบใช่ค่ะของพี่เขาแต่ว่าอย่างที่บอกค่ะออกรถจริงๆอ่ะไม่ยากแล้วก็ตรวจสอบหลายรอบเนี่ยมันมีปัญหาก็คือตรวจสอบปุ๊บมันมันอาจจะแบบรายได้ไม่พอถูกต้องไหมคะแต่ว่าเราการที่เราตรวจสอบบ่อยๆก็คือทางโชว์รูมเราก็ไม่มีคิดค่าใช้จ่ายถูกต้องไหมคะพี่
ค่ะ ค่ะ เอกสารไม่ครบ ค่ะ ค่ะ
ดำเนินงานคือช่วยทุกด้านฝากถึงโชว์รูมสมชายหน่อยค่ะพี่
อ๋อ คือบริการดีค่ะ ประทับใจ
ค่ะ
ค่ะ โอกาสหน้าจะมาใช้บริการใหม่นะคะ
แน่ เอาตรงปกนะคะ
ตรงปกมากเลยค่ะ
ตรงปกมากเลยอ่าคุณยายวันนี้มารับรถดีใจไหม
ดีใจมากเลยลูก
ดีใจมากเลย <laughs> คุณยายบอกดีใจมากเลยวันนี้ได้รับรถคันนี้สมใจนะคะสมการรอคอยบอกเลยรถไม่ดีที่นี่ไม่ขายค่ะ
รถไม่ดีที่นี่ไม่ขายค่ะ
เดี๋ยว